สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ โดนแล้วค่ะที่เก๋บ่ได้ลงคลิปนะคะทาง YouTube นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ยังฮักและก็ยังติดตามนะคะมื้อนี้นะคะ เก๋ออกมามาเว้านี่คืออ่าเรื่องประเด็นน้องเชอรี่เนาะค่ะ หลายคนก็คอมเมนต์มาต่างๆนานานะคะ พี่น้อง เก๋ก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์ค่ะ แต่ก็มีทั้งดี มีทั้งบ่ดี มีทั้งให้กำลังใจ แล้วก็บางคนก็เว้าใส่เว้าประชดนะคะ อันนี้ก็คนที่บ่รู้ก็เพิ่นก็เว้าไปในหลายๆอย่างนะคะ แบบว่าอ่าขี้คร้านบ่ตั้งใจเฮ็ดงาน คือในกรณีเดียวกันกับของเก๋เลยนะคะ ในกรณีเดียวกันกับของเก๋เลยคือแบบว่าออกมาพี่น้องก็สิมาจู่โจมเนาะ ก็เลยอยากมาบอกพี่น้องว่าน้องก็อยากหาประสบการณ์นะคะ พี่น้องบ่ได้มีเจตนาอิหยังหรือว่าเฮ็ดใส่หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าน้องอ่าสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องแบบว่าอ่าตัวคนเดียวก็ว่าได้เนาะตัวคนเดียวก็ว่าได้หาหาผู้เดียวค่ะ หาเงินผู้เดียว แล้วถ้าเกิดมื้อใดบ่มีเงินบ่มีงานน้องก็บ่ได้กินน้องก็เว้าสู่น้องก็ทักมาถามเก๋อยู่เดะว่านู่นนี่นั่นหลายๆอย่างห่าลางเทื่อนางก็โทรมาปรึกษาแล้วเก๋ก็สิเบิ่งว่าทางเฟซช่วงหนึ่งนางก็บอกว่านางเป็นโรคซึมเศร้านางเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ช่วงหนึ่งก็หลุโตนลูกอยู่ก็เลยว่าสิเฮ็ดหยังให้คิดดีดีถ้าบ่มีหยังหรือคิดหยังบ่ออกให้ทักมาหาแม่เก๋อันนี้ก็คือในความผูกพันเนาะค่ะพี่น้องถึงว่าเลิกกันไปก็ยังฮักก็ยังอ่ามีความหวังดีกับน้องตลอดนะคะบ่ได้บ่ได้มีคติอิหยังแล้วก็ทางใดทางวงอิหยังก็บ่ได้มีคติค่ะคืออ่าทุกคนต้องมีอ่าอันนี้เป็นของเจ้าของค่ะพี่น้องคือไม่มีใครมา support เราได้ตลอดเวลาจริงๆเราต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างจั่งซี้เนาะก็เข้าใจน้องอยู่แล้วก็เข้าใจพี่น้องบางคนก็คอมเมนต์ว่าอยู่ไม่ได้หรอกไม่มีความอดทนก็บอกน้องว่าบ่ต้องมาตอบโต้แต่กี้เก๋เป็นคนตอบโต้เก๋เป็นคนใจร้อนพร้อมผู้ใดเว้าในทางที่บ่ดีหรือว่าบ่แม่นเก๋สิทั่งไปเลยแต่ตอนเนี้ยก็ก็เย็นเย็นลงหลายเติบอยู่ก็เลยพยายามบอกน้องนางเวลานางโพสต์นู่นโพสต์นี่บ่ดีเก๋ก็สิบอกว่าลบออก มันก็มีเป็นสิทธิล่ะค่ะพี่น้องเป็นสิทธิเนาะแบบว่าเก๋ก็เคยเก๋ก็เคยอยู่ในจุดนั้นคือกันคือน้องเลยว่าไม่มีที่ระบายไม่มีที่จะคุยด้วยนอกจาก Facebook เท่านั้นผู้ใดสิว่าเฮาเป็นบ้าหรือนู่นนี่นั่นก็ช่างขอแค่ได้ระบายขอแค่ได้ระบายค่ะพี่น้องอีหลีแล้วสิ่งที่ว่าน้องอยากมามาออดิชั่นนำมาขึ้นเวทีนำนางก็น่าจะว่ามีแม่เก๋อยู่ตรงนี้นางก็เลยอยากมานั่นล่ะก็สินี่ก็สิคือประเด็นหนึ่งท่านว่าไปวงอื่นก็สิไปเผชิญผู้เดียวคือเก่าจั่งซี้นะในนี่ก็ก็ยังว่าเออโอเคมีมีแม่แล้วก็มีที่ปรึกษาถึงสิบ่บ่เต็มร้อยก็ยังดีที่รับฟังแม่นบ่ค่ะพี่น้องก็เข้าใจน้องอยู่ตรงนี้ล่ะสังเกตแววตานางนางจะเป็นเศร้าๆแล้วเวลามาหาแม่จั่งซี้มีแต่สิไห้มีแต่สิไห้แต่ก็ย้านทางพู้นว่าอยู่ว่ามาอยู่นำแต่นางก็ตัดสินใจของนางแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะรับไหมต้องไปคุยกันอีกทีนึงนะคะเก๋ก็บ่ได้มีสิทธิ์ตัดสินว่าสิเอาน้องมาอยู่นำได้เพราะว่าเก๋ก็เป็นลูกจ้างเพิ่นคือกันอ่าคอมเมนต์พี่น้องคะอ่าให้กำลังใจดีกว่าเนาะใครกว่าสิมาเม้นแบบในทางที่ลบให้พลังบวกซะค่ะขอพลังบวกซะอย่าอย่าอย่านี่เถาะหลิโตนน้องคนที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็สิเว้าได้ค่ะพี่น้องเก๋ก็เป็นโรคซึมเศร้าคือกันช่วงนั้นช่วงที่เก๋ติดนั่นติดธุรกรรมเก๋เป็นหนี้ธุรกรรมเก๋ไห้ซุมื้อบ่ออกจากฮอดจากห้องพู้นล่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิรู้แหล้วเนาะคลิปนั้นที่เก๋อั่นติดหนี้แบบบ่ได้ตั้งใจก็ฝากพี่น้องเด้อค่ะเป็นกำลังแรงใจให้น้องอย่าทับถมนะคะบางคนเขาก็อยากออกมาเติบโตบางคนเขาก็อยากมาหาประสบการณ์มันไม่ผู้ใดอยู่หม้องหม้องเดียวหม้องเก่าดอกค่ะพี่น้องหมอลำบรรดาบรมครูเพิ่นก็ไปหมดทุกวงคือกันบ่แม่นว่าแต่เราเพิ่นก็ไปหาประสบการณ์คือกันค่ะคือคนว่าให้เกียรติล่ะปีนี้อยู่ให้มันจบฤดูเด้อปีหน้าสิย้ายไปอยู่วงใดแต่กี้เก๋ศูนย์อีหลีเดะครับนี่ถ้าคุณไม่มาเป็นเราคุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราความรู้สึกเราเป็นอิหยังจั่งซี้แต่ก่อนอาจจะตอบโต้ แต่ตอนนี้ก็คือเว้าไปก็เมื่อยซื่อๆแหมค่ะ เว้าไปก็เมื่อยซื่อๆ เมื่อยเจ้าของแล้วก็มาเก็บมาคิด บั่นทอนจิตใจซื่อๆ อ่านคอมเมนต์นั่น ก็เลย ในกรณีน้องเชอรี่เนาะ ก็เลย ก็เลยอยากขอพี่น้อง ให้พลังบวกดีกว่านะคะ ให้โอกาสคน คนเรามันอยู่บ่ถึงสองร้อยปีดอก <laughs> อีหลี ทำความดีไว้ คือ คือน้องหญิงว่านั่นล่ะ <laughs> น้องหญิง มื้อนี้ก็หมอลำค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้เล่นอยู่อุดรนะคะ เล่นอยู่ลานลมบิน อ่า บ้านเหลื่อมอุดรธานีค่ะ มื้ออื่นเราก็สิได้หยุด แล้วก็วันที่สิบสี่นะคะ เล่นอยู่เซ็นทรัล วันที่สิบห้าปิดฤดูกาลนะคะพี่น้อง วันที่สิบห้าปิดฤดูกาลเด้อค่ะ ผู้ใดอ่าอยู่ใกล้สำนักงานบ้านหนองหลุบนะคะ ทางออกไปชุมแพล่ะค่ะพี่น้องชาร์จแบตกัน ทางออกไปชุมแพค่ะ วันที่สิบห้ามิถุนาปิดฤดูกาลของอีสานนครศิลป์นะคะ ปีที่สอง โอ้ ปีที่สองนี่มาแรงค่ะพี่น้อง มาแรงอีหลี บาดที่นี่อั่น อ่า บาดที่นี่อั่น ก็ฤดูหน้า จักสิเป็นจั่งใดก็ อ๋อ มีคน มีคนคอมเมนต์มา อ่า ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตาม แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่บ่ถิ้มบ่ปะนะคะ ที่บ่ถิ้มบ่ปะ ตอนที่แรกเก๋น่ะบ่ค่อยลงคลิป เพราะหยัง เพราะว่ายอดวิวมันต่ำ ไม่แน่ถ้าน้องเชอรี่มาอยู่ด้วย เราอาจจะได้ทำคลิป แล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งความผูกพัน แล้วก็หน้างานนะคะ หน้างานของเราว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวถ้าจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะคะ ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะคะ ว่า อ่า เพิ่นสิออดิชั่นผ่านบ่นะคะ ปิดวงเพิ่นก็สิออดิชั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิออดิชั่นรับ บ่ว่าสิเป็นนักร้อง แดนเซอร์ ตลกนะคะ รับพี่น้องลองมาสมัครเด้อ ผู้ใดมีใจทางรัก อ่า ทางด้านหมอลำนะคะ หรือว่าอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำวงอีสานนครศรีก็มาได้เด้อค่ะ เชิญชวนพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ วันที่สิบห้าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจนะคะ อ่า วันที่สิบห้าปิดฤดูกาลนะคะ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเกสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อ ขออนุญาตลงรถไปจัดของก่อนนะคะ บ๊ายบาย